หมกหม้อพี่น้องขาก็จะเป็นช่วงท่อนปลาเนาะ มีท้องปลาหน่อยๆนะคะ ไม่ได้เอาหัวหาง ท้องกระดูกตะแคบปลา มากินข้าวกันสิ ตำพริกตำกระเทียม บ่มีข้าวเปียยายจ๋าเอา ข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวใส่ซ้ำท้ายปิดท้ายเนาะ กินตามภาษามีพี่น้องเอ้ยไปกลืดเจอ ปลาแซลมอนเหลือถุงสุดท้าย แต่เป็นช่วง กระดูกทองจ้ามา สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะมื้อนี้หมกหม้อปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ยเข้าอยู่ทางที่เด้อ แรกไว้ใส่เป็นน้ำกันย่านกินบ่เบิด <laughs> ใส่เทเบิดอลังการมื้อนี้อีโบกินผักแล้วงั้น เฮ้ยเนาะจ้าเคสวิดีโอก็ มาหิว นี่ก็บ่าย 2แล้ว สั้นเลย เมื่อเช้านี่ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะ เมื่อเช้านี้ก็กิน อาหารเช้าเนาะอาหารเช้าใส่นม เบิงหนัง เอาง่ายๆทีแรกว่าสิเอามาทอดโหอยากกินแบบนี้ว่ะว่างั้น ค่อยสั่นดิเนี่ย <laughs> หิวหลายว่ะท่านะ คุยกับพี่เขาทางเมืองไทยเนาะ ฮะ มื้อนี้รู้สึกบ่ค่อยดีหมอมาแต่เช้ามาหาปู เข้าเก็บห้องปูเนาะอาการยายจ๋าก็ยังเงือกๆงักๆปูก็งอมเดี๋ยวดีเดี๋ยวงอม เบิ่งสั่น <laughs> โหเผ็ด แซ่บยำปลาร้าตำหอมตำกระเทียมตำหอมกระเทียมตะไคร้ บ่ได้ใส่กระสายมีพริกแกงอยู่แล้วพริกแกงคลุกเลยเนาะพริกแกงไต้ต่างหากเด้ <laughs> แล้วก็ตำพริกเพิ่มอีกเดี๋ยว มา ดูแลเพิ่นแล้วก็ต้องดูแลเจ้าของพี่น้องเลย เป็นทองเนาะ แต่ว่าเนื้อปลาลาย สู้ๆกันไปเด้อชีวิตแต่ละคนมานั่งเว้าแล้วก็ เจ็บปวดแทน เอาแท้ๆเด้อ นั่งเว้าเรื่องคนอื่นมีแต่หนักๆนี่มาย้อนมองเจ้าของโหรู้สึกว่าเจ้าของโชคดีหลายพี่น้องเอ้ย เนาะแต่มันก็ เป็นข้อควรระวังอีกยาวไกลเพราะชีวิตมันยังไปข้างหน้าที่ผ่านมาเฮานับได้ว่าเฮาโชคดีเด้อสำหรับยายจ๋านะคะแต่วันข้างหน้ายังประกันบ่ได้เด้พี่น้องเนาะก็ป้องกันระวังเอาเนาะดูแลกันไป ใส่แป้งข้าวเหนียวหน่อยนึง พอสุกแล้วก็ตีแป้งข้าวเหนียวใส่ น้ำโรยๆแล้วก็เคี่ยวให้มันแห้งหน่อยนึงเนาะ ปลามันสุกง่ายแป๊บเดียวก็ได้กิน เผ็ดสะใจ ฮ้อนเงี้ย แต่ไปเบิ่งดิเพราะว่าฝรั่งแล่นี่เนื้อปลาติดมาเต็ม เดี๋ยวไว้เสาร์หน้าต้องบ่ลืมเสาร์เมื่อกี้นี้ ยังให้สามีโทรไปสั่งอีกหมดแล้ว เนาะ สั่งวันเสาร์ก็สิได้ของวันเสาร์นำแล้วก็วันอาทิตย์นำเพราะว่าคนขายปลา เพิ่นขาย2มื้อเนาะไม่ได้หลายเดี๋ยวไปแบ่งให้พี่ปองกิน ของแซ่บแอบกินผู้เดียวบ่ได้เด้อ หมกแบบนี้ก็แซ่บ ถ้ามีใบ อีเลิศเนาะใส่นะ ใบโหระพาใส่จากหน่อยก็สิหอมกว่านี้พี่น้อง เผ็ดสะใจ เบิ่งเนื้อ เนี่ย คักบ่ เมียมากินของถูก <laughs> แต่มันแซ่บเดี๋ยวล่ะ เนื้อปลางามๆก็บ่ใช่อยากกินแพง <laughs> ยายจ๋าเป็นคนบ่กินของสดเนาะของดิบ ปลาแซลมอนถ้าเอามาลาบบีบมะนาวก็โอเค เนื้อมัน บีบมะนาวม่านมะนาวแล้วก็ บีบน้ำมะนาวแล้วก็มาน้ำมะนาวไปคั่วฮ้อนแล้วก็มาลวกหน่อยนึงจันได้อยู่ แต่ถ้ากินสดๆตำๆนะ มันอื้อๆอะๆอยู่ในปาก <laughs> แล้วแต่คนมักเนาะบ่ว่ากัน บัดนี้นะ มาแซ่บนำกัน เกณฑ์เจ้าของก่อนเรียบร้อยแล้วค่อยว่า ลูกว่าผัวว่าปู่เนาะหน้าที่ จงจำไว้เด้อพี่น้อง ถ้าเจ้าเบิ่งแยงผู้ใดมีภาระที่ต้องดูแลเฮาต้องเอาตัวเฮาให้แข็งแรงก่อน <laughs> อันนี้ของยายจ๋าเด้อมันกินบ่อิ่มนี่มาเฮ็ดให้ผู้อื่นบ่ได้เด้อ <laughs> แท้ๆ เคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้ผัวก่อน บ่ใช่บ่เฮ็ดเด้ เอาใจเขานะแต่ทีเนี้ยถ้าเฮารักตัวเอง เพราะว่าอาหารเฮาเนี่ยมันยากเนาะ เฮารักตัวเองดูแลคนอื่นแล้วตัวเองงอมเงือกโอ้ยหงุดหงิดบ่มีความสุขเพราะฉะนั้นเฮาต้องรู้สึกดี รู้สึกดีรู้สึกอิ่มสบายใจก่อน ค่อยว่ากันบางมื้อกินอิ่มแล้วขี้คร้านเอาผัวก็หากินเองก็มีเด้อบ้านนี้ <laughs> อันกีบปลาแซลมอนสันหลังเนาะ แต่ว่าปลาแซลมอนนี่มันดีอย่างเพิ่นบ่มีก้างน้อยบ่มีก้างเขาเอิ้นหยังก็ก้างซ้อน เสียงคนป่วยอื้ออาหิวแล้วว่า ให้กินก่อนเด้ออย่าฟ้าวเข้ามา มื้อนี้เจอหมอก็ได้คุยกับหมอบ้านหมอประจำหมู่ประจำบ้านเฮาดูแลทุกคนนะฮะ ยายจ๋าก็ได้คุยเรื่องหลัง ว่าฉีดยาหมอบอกเห็นแล้วเห็นในเว็บไซต์เธอแล้วว่าซั่น เราถามว่าเราเดือนหน้านี่ว่างไง อีกเอตปะ เขาก็บอกคอยเบิ่ง ก่อน
Hola, hola, hola. Waarom voor u?
ยะแซลมอนอี กัน
Nee, mooi, mooi, mooi. Ah, ja.
Je kan toch niet eten die.
Ja, ik kan dat toch wel maken.
<laughs> Ja, anu.
Ja, nee, ja.
เวลากินก็เข้ามา ยุ่งสินะบอกให้ท่าก่อนกับบ่ท่า
Er zit er niet veel in.
เบิ่งเด้อ เราก็สาเฝ้าเฮ็ดกิน มายุ่งอีกแล้ว <laughs> มาพี่น้องค่ะแล้วแต่เฮ็ดเอากับข้าวหมู มันเหลือ Die varken mocht dat nieuw bakken, bakken, hè?
Hè?
Die vlees, vind je dat droog? Ja.
Ja, dat kan wel. Opbakken, hè.
โอเค ไม่รอก็ทำเอง อาหารเก่าเนาะมันเหลือ เป็นกะซีอุ่น ผัดใส่เนยนะคะของเหลือเมื่อวานแต่ถ้ามันต้มเหลือนะเขามักแล้วมักให้ต้มหลายๆพอเหลือแล้วมาทอดเนยแซ่บ มื้อนี้หมอมา เส้นคอบวม เส้นนอนที่นอนหลายบอกข้อขยับ หมอบอกให้ลุกนี่ลุกมานี่ หมอบอกว่าบ่ต้องย้าน เพราะว่าบ่ค่อย หัวน่วมเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับ คีโมเพิ่นนำเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวมันก็มีดีมีบ่ดีมื้อลุกแด่แด่บ่ลุกแด่แด่มื้อโทรมลุกบ่ขึ้นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย แย่งกันไป ทุกคนสามีก็บอกขอบคุณเนาะมาเมียอยู่บ้าน อย่างน้อยก็อุ่นใจ ได้เบิ่งพ่อว่าซั่น มื้อนี้บอกผัวว่าโอ้ฉันเข้าไปทำความสะอาด ผู้เฒ่าเนาะเหี่ยวจังใด อันกระโถงที่เป็นเก้าอี้นะมันไทยอียืนนะโอ้ยเละเบิดพี่น้องเลยค่อยบอกเข้าหลายมือผัวดูแลเสาร์อาทิตย์ ก็เลยจมผัวเมื่อวานนี้ เขาโทรมาดอกละจมตั้งแต่ในโทรศัพท์ว่าเมื่อวานนี้ เธอเข้าไปบอกว่าเช็ดทำความสะอาด ปูทำแก้วตกอันบ่เห็นติไอ้ตรงอ่าง เหี่ยวเพิ่นนะกระเด็นจนดำเต็ม บ่ได้เบิ่งว่าซั่นมันก็ไปเช็ดเอาแต่น้ำสาเหียซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เธอรู้ป่าวว่ามื้อนี้ฉันพะอืดพะอมฉันกั้นตัวเองดูทำความสะอาดมา หัวเราะใหญ่เลย <laughs> ทำเสร็จก็เอาเยี่ยวอย่างมาทิ้ง ก็ทำมันบ่ใส่หน้ากากใส่ก็ยังฮักอยู่วะ หัวเราะจังกว่า <laughs> เลยได้ไปถูห้องให้ ถูห้องเสร็จอ้อมใต้ตุ้มใต้เตียงโอ้ยโหดโผ สาบเข้าห้องมานี่เป็นอาทิตย์แล้วเด้อาทิตย์ที่แล้วนี่บ่ยอมเข้าเลยเพราะว่า ผัวกลับมา แล้วก็เอาเยี่ยวทิ้งเองเนาะ ก็เลยมื้อนี้จัดใหญ่ทำความสะอาดใหญ่ในห้องให้ถูพื้นถูยัง ว่ากันไปดูแลกันไปพี่น้องเอ้ย ชีวิตได้มารวมกันแล้วเนาะ โหแซ่บ ตรงไหนสิได้เพิ่มเข้า มีแห้งเข้าตั้งหลาย เนื้อปลาแซลมอนเขามันเนาะ ว่ะ ใส่สิได้เพิ่มเข้าพี่น้องเอ้ย เผ็ดกำลังพอดี ถามเราได้เมื่อกี้เนี่ยว่ากินบ่นางบอกว่ายังบ่กิน นะผลสุดท้ายเดินมาลุยนำ ไปแล้วเด้อพี่น้องอีไปเติมข้าว <laughs> ครับ กินไปกินมาไอ้เบิดด้วยเนาะ กินกับเต้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ๋ากินไปจมไปเว้าไปอวยเข้าเบิดบ่ฮู้ตัว ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าไปแล้วจ้า